ครับผมสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ3คันนี้ลูกค้าก็เอามาทำนะครับเจ้าเดียวกันนะครับ เราก็เลยทำพ่วงให้นะครับ คันนี้รถสภาพยังใหม่มือสอง มอไซค์นะครับ มาใส่พ่วงใหม่นะครับสกูปปี้สวยงามมากนะครับ ลงตัวนะฮะใส่พ่วงเข้าไปนะ ตัวนี้สวยงามนะฮะแข็งแรง จุดยึดของเราทำอย่างแข็งแรงนะครับ สีตะแกรงพ่น powder coat นะครับสี ตัวพ่วงพ่น 2K นะครับเคลือบแลกเกอร์ด้านนะฮะ จำพวกลายนี้เราก็ใช้สีนะครับ ใช้สีพ่นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวหนังสือพวกนี้จะตัดสติกเกอร์แปะนะครับ <coughs> รุ่นนี้เป็นหลังคานะครับหลังคาตัวนี้ก็ ทางร้านก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็ให้มันดูดีขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นนะครับ จะใส่ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันดึงไว้นะครับถ้าเกิดเราขับเร็วนะฮะสามารถถอดออกได้ง่ายๆนะครับตัวนี้นะฮะมันเป็นสายรัดนะ ทำอย่างดีเลยนะครับ สวยงามสวยงาม เป็นไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะคันนี้จะใส่ USB ใช่ไหมเอาเปิดดูนะ แล้วก็จะมีกันสะบัดนะครับโครงอย่างสวยงามนะครับเห็นไหมครับโล่งขาลงได้นะครับโครงเหล็ก อย่าง หนานะครับเหล็กกลมนะครับเหล็กตัวที่เราใช้นี่3 มิลนะครับไม่ต่ำกว่า3 มิลนะพวกนี้ แข็งแรงมากนะครับจุดหนาก็หนาจุดบางก็มีนะครับ <coughs> แต่น้อย ตัวนี้จะเป็น USB นะฮะเราใส่คันนี้นะจะมี USB เพิ่มเติมแล้วก็จะมีสวิตช์นะ เปิดได้นะฮะเช็คไฟได้เป็นแบตเตอรี่ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับสวิตช์2ตัวนี้ก็เปิดสปอตไลท์ลองเปิดสปอตไลท์ดูสิ ไฟหรี่สีฟ้านะครับอย่างสวยงามไฟแสงสว่าง ปิดไฟหรี่เปิดไฟแสงสว่างก็ได้เปิดไฟรถ เปิดไฟรถไฟหรี่ตัวนี้ออกได้เลยนะครับเห็นไหมครับสปอตไลท์เราจะปิดไว้ก็ได้นะครับ เราทำอย่างดีนะครับมาตรฐานเลยนะฮะไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเลี้ยวออกเห็นไหมครับตามรถมอไซค์เลยนะฮะไฟเบรก ไฟเบรกเบรกออกตามมอไซค์นะครับอย่างสวยงามนะฮะ ภายใน นะครับ ภายในอย่างดีนะครับมี belt นะครับอย่างสวยงามนะฮะ มีพักเท้าพักพื้นปุ่ม สามารถถอดได้นะครับ สะบัดได้นะครับ อย่างสวยงามทุกคันจะเหมือนกันเลยนะที่เราทำตัวไหนสำคัญเราก็ใส่แต่คันนี้พิเศษก็คือจะมีหลังคามาใช่ไหมครับ มีไอ้กันชนหน้ามีไฟสปอตไลท์นะครับ ที่เพิ่มมานะครับอันนี้จะเป็น option เสริมนะครับลูกค้าสั่งมาเพิ่มนะตัว สองอย่างนี้นะครับคือจะมีกันชนแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็หลังคานี่คือ option เสริมนะครับ ถ้าลูกค้าไม่เอาก็จะเป็นราคา standard ปกติเราขายอยู่แล้วนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะฮะอันนี้ก็ลูกค้าสั่งเพิ่มนะฮะ เป็นหลังคาแล้วก็สปอตไลท์นะฮะ USB สวิตช์นะฮะ สั่งเพิ่มจะเป็น PCX นะครับตัวนี้สวยงามเหมือนกันเลยนะครับครบทุกอย่างนะครับ ทั้ง3คันนี่เหมือนกันเลยลูกค้าสั่งมานะครับ เจ้าเดียวกันเลยนะครับ อันนี้สวยงามนะครับคันนี้เป็น CT นะอันไหนลองหมุนให้ดูหน่อยรอบๆ CT คันนี้เป็นแดงดำนะครับเราทำสีให้เหมือนกับตัวรถลูกค้านะครับ แล้วก็ตัดด้วยดำตัดขอบขาวนะครับอย่างสวยงาม รถใหม่นะครับ PCX กับ CT นี่รถใหม่เลยลูกค้าเอารถใหม่มาทำเลยนะครับ เจ้าเดียวกันลองเปิด ผ้าคลุมออก ผมจะเปิดผ้าคลุมออกนะครับแล้วจะดูว่าข้างในมันเป็นไงเพราะว่าคันนี้ลูกค้าให้ใส่เบาะเสริมเบาะเด็กเสริม นะครับ รุ่นนี้จะใส่เบาะเด็กได้นะครับ สองรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้รุ่นเดียวกันนะตัวพ่วงนะครับตัวเดียวกัน จะใส่รถ ปานกลางได้หรือก็ว่าจะใส่กับสกูปปี้ก็ได้แต่ไซส์ของเขาจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้เขาเรียกใหญ่หน้าสั้นนะสามารถใส่ อันนี้ได้ครับใส่เบาะอันนี้เบาะเด็กนะครับ เบาะเด็กตัวนี้สามารถยกออกได้นะที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้สะดวกสบายกับลูกค้านะครับ ยกออกได้นะเบาะเด็กเนี่ย นะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับพอดีถ้าเรามีลูกมีหลาน ลูกหลานเราก็จะได้นั่งได้ด้านหน้านะฮะระหว่างขาเราด้วยนะครับไม่อันตรายนะหรือว่าพี่กับน้องก็นั่งได้สบายๆเลยนะครับ ผู้ใหญ่นี่นั่งหลังนะครับเด็กนั่งหน้านะครับ แล้วอยู่ในระหว่างขาเราไม่ไปไหนปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับอย่างสวยงามเลยนะครับ ลักษณะนี้เลยนะฮะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ลองทักมานะครับผมร้านสุนามินะครับ 087 085 4576 ช่างตั้มนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองคุยกันนะครับ หรือว่าจะทักไลน์ผมก็ได้นะครับ สวัสดีครับ